เรานะครับมาลองลองสนทนาดูนะครับภาษาอังกฤษนะครับว่านักเรียนนักศึกษาเรียนปากกล้วยอ่าศูนย์สรชหมู่ห้าเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะเริ่มครับการทักทายกันอ่ะ
Hello, good morning. How are you?
เออไม่ต้องยิ้ม
Hello, good morning.
อ่า
Good morning. I am fine, thank you.
Thank you.
And you?
เออ
I am fine, thank you.
What, what your name?
เออ
My oh my my name my name is วงเรียน
บุญมาบุญมา
Nickname เรียนเออไม่เดี๋ยว
อ่า
My name is วงเรียนบุญมา
อ่า
Nickname
เดือน
เรียน and you.
อ่า
My name is Tom Phuong Len Pi, nickname Pong.
อ่า
โอเค
โอเคโอ้ เป็นไงครับอาจารย์อักษรศรีอาจารย์ศรีบ้างไง
ดีมากเลยค่ะ
ดีไหมดีใช่ไหมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม